สวัสดีค่ะ น้องก้อยใจนะคะ นางสาวธัญจิราเดชเพิ่มสุขค่ะ ที่มาสว่างคานิเวศนะคะ ก็มาจัดแยกไฟล์เอกสาร paper มาเป็นไฟล์เอกสารดิจิตอลนะคะ วิธีการทำงานของที่นี่จะมี สาม ขั้นตอนหลักๆ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมา sequence เอกสารก่อน หรือว่ามาเรียงลำดับค่ะ ต้องมีสมาธินิดนึง พอเรา sequence เอกสารเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำไปสู่ขั้นตอนที่ สอง ก็คือการสแกนไฟล์นะคะ อาศัยความละเอียดรอบคอบเหมือนเดิมค่ะ พอสแกนไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำไฟล์ดิจิตอลมาเข้าสู่กระบวนการที่ สาม ค่ะ ก็คือการ คิว ซี เอกสารทั้งหมดของเราว่าเอกสารที่เรานำไปสแกนเนี่ยกับเอกสารที่เป็นไฟล์ paper ของเราเนี่ยตรงกันเรียบร้อยไหมอาศัยทั้งความละเอียดรอบคอบและทักษะคอมพิวเตอร์ในส่วนนี้ค่ะ
ชื่ออุสาราชปีชา ผู้จัดการอาคารสว่างคนิเวศสภากาชาดไทย สภากาชาดไทยได้ทำโครงการที่พักผู้สูงอายุขึ้นเมื่อปี สองห้าสามเก้า สว่างคนิเวศนี่ก็เป็นโครงการของผู้สูงอายุที่ท่านเลี้ยงตัวเอง ท่านต้องดูแลสุขภาพของท่านให้แข็งแรง เราก็จะมีพยาบาลดูเวรกลางคืนให้ แล้วก็มีการส่งเสริมสุขภาพจากสำนักงานต่างๆที่เข้ามาช่วยนะคะใน สี่ร้อยหกสิบแปด ห้องเนี่ยท่านจะมาใช้ชีวิตเหมือนญาติด้วยกัน สภากาชาดไทยอยากให้ทุกคนอยู่อย่างมีความสุข และเป็นมิตรและก็พึ่งพาซึ่งกันและกัน ก็จึงเกิดเกิดกระบวนการในการที่จะจัดกิจกรรมต่างๆ กิจกรรมต่างๆนี้มีทั้งที่ท่านคิดกันเอง ขณะเดียวกันเนี่ยเราได้รับความอนุเคราะห์จากสำนักงานยุวกาชาดและอาสาสมัครกาชาดทั้งด้านส่งเสริมสุขภาพก็จะมีการออกกำลังกายหรือมีการจัดกิจกรรมต่างๆให้ ท่านยังดูแลในส่วนของเจ้าหน้าที่ด้วย โดยการช่วยเหลือในเรื่องของการทำงาน ก็คืออาจจะมาเป็นอาสาสมัครในเรื่องของการจัดทำเรื่องด้านเอกสารต่างๆให้ เพื่อให้อยู่ในระบบที่ค้นหาได้ง่ายนะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นสิ่งที่เป็นความร่วมมือของสำนักงานต่างๆของสภากาชาดไทย ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาช่วยกันนะคะ